<coughs> ก็ต้องกราบสวัสดี อ๋อ <laughs> อะไร ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม blackfrisk นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่ ว้าว เพียงแค่ผมเปิดคลิปเท่านั้นผมก็โดนแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่จะเป็นคนหรือเป็นควายคุณสามารถดูช่องได้นะครับ คุณสามารถดูช่องได้นะครับ เฮ้ย โดดมา เรียบร้อยถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะวันนี้จะมาเล่นเกม Roblox roghoul โอ้ยโทษที กินเลยแล้วกัน โอ้ อะไรวะเนี่ย ฮุซ่าบระ อะไรเนี่ยเฮ้ย ต้องการอะไรอ่ะไอ้นุ่มคือผมก็แค่เข้ามาแป๊บเดียวเขาก็มาเปิดผมเลยนะคือผมก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรผมไม่ทันทำส้นตึกอะไรเลยนะ โอเค ว่าไงเฮ้ย ฮะ อะไรอ่ะ คือปามีดใส่เสร็จแล้วก็เดินออกไปเพราะปามีดไปโดน ผมก็ไม่เข้าใจเลยโอเค ว่าไงจ๊ะ ว่าไงคนเล่นใหม่ คนเล่นใหม่จ๊ะเป็นไงมั่ง ใช้ห่างโทกะด้วยนะที่เขาเพิ่งรีมาใหม่ผมยังไม่ได้ดูเลย ขี้เกียจรีวิวนะเพราะว่ามันใช้ RC คือมันไม่ได้ใช้ RC อะคือผมขี้เกียจฟาร์ม RC ใหม่นะเอ๊ะ อีกอย่างก็ไม่อยากซื้อเป็น Robux ด้วยช่วงนี้เงินไม่มีเนาะ คนเล่นใหม่คนนึง เนี่ยตี โอเค เขาฟาร์มนะนี่เรามาช่วยเขา โอเคนะ กินเลยกินเลย นั่นแหละกินเข้าไปกินเข้าไป กินเข้าไปเข้าใจไหมกินเข้าไปเป็นมิตรเป็นมิตรเฮ้ยเราเป็นมิตร อ่ะตีให้อ่ะ แน่ ช่วงนี้ผมก็เห็นคนเล่นใหม่เยอะนะ แล้วขอบใจนะฉันยินดีช่วยนาย อย่ายืนใกล้สิเดี๋ยวนายก็วูบหรอกเอ้า <laughs> ขอโทษ ขอโทษ <laughs> คือจะตีให้เหรอเฮ้ย แล้วสไลด์เอาหน้ามาเต็มแขน <laughs> ขอโทษ โอ้ไม่น่าเลยไอ้ดูเมยเราก็แค่ช่วยนายฟาร์มก็แค่นั้นเอง นี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอ๋อโอ้โห โอ้โห นิชิกิกับเคนคาเนกิ โอ้โหใส่เข้าไปแล้วนิชิกิพุ่งมาไม่โดน นะเคนทำอะไรไม่รู้อารมณ์ตีไปทีเดียวเกือบวูบเลยนะเรียบร้อยวูบไปแล้วนะ แหมคนที่เขาก็เวลเยอะนะเขาต้อง first class เลย first class เลย first class แล้วจะมาตีทำไมล่ะเฮ้ย ตีทีเดียวก็อาจจะตีผิดแต่พอดูไปดูมาเฮ้ยมันตีหลายเราเฮ้ยมันไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้วตรงนี้เขาทำอะไรกันอ่ะ เป็นแบบการหนึ่งหนึ่งกันระหว่างแบบนารุคามิสีดำแล้วก็กินคุยสีชมพูนะ นี่โอ้โหดูเดือดมาก นี่ดึงไม่โดนเฮ้ยนารุคามิเขาเอาการดึงมาด้วยนะฮะ ชมนี่ เฮ้ยโอ้โหไอหมอนี่ เฮ้ยยังไม่จบใช่ป่ะฮะ โอ้ โอ้ เดี๋ยวนะ นี่นายยังไม่จบใช่ไหมเนี่ยฮะ นายไม่จบใช่ป่ะฮะไอ้หนุ่ม ยังไม่จบใช่ป่ะ ยังไม่จบใช่ป่ะฮะ ยังไม่จบใช่ป่ะ เอื้อ <coughs> มันก็ต้องแอคทีฟหนึ่งนะ ตีกันนะ ไหนฮะผู้ใดใครเก่า อ๋อ โอ้ไม่นะ วาย <laughs> ตีคนอื่นเขาก่อน เฮ้ยไอหมอนี่มันเหลี่ยมจริงคุณผู้ชมผมทนไม่ไหวละ ผมจะอัดมัน ผมจะอัดมันให้แหลก ผมจะอัดมันให้แหลกเอาวูไปเลย <laughs> แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเลยไอ้หนุ่ม อะไรอ๋อไอตัวบอสตัวแกหมด ไหนเบคอน เบคอน ว่าไง เอาเรื่องนี้เลย นี่คนนั้นอยู่นู่นนะ เบคอนเอ้ยทำอะไรอุ้ยนายตีเขาทำไมอ่ะ เบคอน เฮ้ย โอเคอ๋อมันอยู่ตรงนู้นผมหลอนเลยนะผมนึกว่ามันมาตรงนี้ปะโถ แม่ทำคนอื่นเขาหลอนหมด เฮ้ย ไหน เก๋าไปเหรอฮะ เฮ้ย เข้า safe zone ไปแล้วนะนี่ผมไม่ชอบ safe zone ก็เพราะอย่างนี้เลย <laughs> โอเค เดี๋ยวคอยดูนะคุณผู้ชมมันจะมาหลอยผมอีกแน่เลยถ้าผมเผลอเนี่ยเหมือนเมื่อกี้นะวูบเลยนะ เย้ย เย้ยคิดว่าไม่เห็นกันเหรอ คิดว่าไม่เห็นงั้นเหรอฮึ คิดว่าไม่เห็นงั้นเหรอ เห็นนะจิบุหมับ ขอกินสวบเติมเลือดหน่อยแล้วกันเอ้ยเอ้ยอะไรนี่อ๋อตีนิชิกิผมก็ตกใจหมด ใจหายวาบวาบ โอ้ยอย่าบังเอานิชิกิบูบไปแล้ว โอเคโอเค เห็นไหม ก็ยังเหมือนเดิมนะแต่ผมรออัปเดตอยู่นะเห็นเหมือนว่าจะมีบอสตัวใหม่หรือว่าตัวใหม่ผมก็ไม่รู้นะแต่ที่ผมเห็น spoil มา ro-ghoul จะมีอัปเดตนะเป็นบอสนะน่าจะเป็นบอสนะถ้าที่ผมดูมาเนี่ยโอ้ยจะไอนะดูเป็นไรในช่วงนี้บรรยากาศเลยทีเดียวอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคุณผู้ชม ไม่งั้นจะเป็นเหมือนผมนะผมจะไอตายละ <coughs> เป็นโควิดปะเนี่ยไม่เป็นพูดกับใครปะเนี่ยหลอนไปหมดละ เอางาม เอางาม งามเอ้ยเอ้ยอะไร อุ้ย ว่าไง จะเอาบอ <laughs> เฮ้ว่าไงเฮ้ เฮ้ เฮ้ เฮ้เดินหนีทำไมฮะ <laughs> ทำอะไรกันเนี่ย เอา โอ้ข้างล่างมันรุนแรงนะ เราต้องนี่จัดสักหน่อย จะได้ของมั่งไม่ใช่ของสิในเวลมั่งสักหน่อยหนึ่งก็ยังดีนะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยฮะ เออ วูไปเลยอะไรเนี่ยคือผมยืนอยู่เฉยๆเป็นอะไรกันเฮ้ย หลอนกันปะเนี่ยเฮ้ยหลอนกันเปล่า โอ้โหระยะเผาขน มันโดนได้ยังไงวะเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจนะว่ามันโดนได้ยังไงอะแต่ โอ้โหลุมสองเลยเหรอ โอ้ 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 โอ้อะไรกันเนี่ย มันลุมเลยนะผู้ชมผมกำลังโดนลุมนี่ยิงเลยยิงเลย เออ ว้าว คุณผู้ชมครับผมตาย อะไรกันเนี่ยฮะ นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะฮะ นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะฮะ โอ้โหโอ้โห อย่าให้ฉันมีพรรคพวกมั้งนะ ครั้งนี้ฝากไว้ก่อน ครั้งนี้ฉันไม่ได้พาพวกมา เดี๋ยวไว้คราวหน้า ฉันจะพาพวกมาแน่นอน <laughs> ไม่อยู่พวกมันสู้ไม่ได้อ่ะ จริงนะ โอ้ <laughs> โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหวละ ก็แปลว่าสำหรับนี้ผมไปพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไลแคนตัวนี้ด้วยนะ คือผมก็ไม่เข้าใจว่าผมไปทำอะไรให้ใครอ่ะ ไม่เชื่อคุณผู้ชมลองเปิดคลิปมาดูก็ได้นะ ผมยังไม่ทันทำสตึกอะไรใครเลยนะ ผมก็โดนจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะ แล้วทุกคนทั้งห้องก็หันมารุมผมนะ ไม่เข้าใจนะ โอเค สวัสดีผมไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีไปแล้ว บ๊ายบาย ไม่เข้าใจเลยจริง ทำอะไรผิดมาเนี่ย บายจ้า ย่า
We know exactly what this is. Electric sparks every time we kiss. Everything we got is enough. Don't.